ดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรมนะจึงไม่ควรเป็นอย่างนั้นคนร,รู้ตัวคนเราทำอะไรไปพูดอะไรไปขาดสติสัมปชัญญะแล้วมันมันไม่ใช่ไม่ได้เลยตนพูดผิดอยู่ก็ไม่รู้ตัวตนตกเป็นทาสของกิเลสความโลภของโกรธอยู่ ก็ไม่รู้ตัวไอ้อย่างนี้นะี่มันร้ายกาดมากจะให้คนอื่นสอนสอนมันก็รู้ตัวตื่นตัวได้แต่เวลาเพื่อนสอนอันเมื่อไปไปแล้วตนไม่สำรวมจิตไม่ทําจิตให้สงงบเช่นนี้กิเลสมันก็ รอบงามจิตเข้าไปอยู่ยงั้นแหละเนี่ยแสดงอะไรออกทางกายวาจากเป็นแต่ความชั่วความดีไม่ค่อยมีอย่างนั้นมันมันสอถึงดวงใจนนใจมันชั่วใจมันมันมวหมองเหตุนั้นมันถึงได้แสดงความชั่วออกทางกาย ทางวาจานี่เราต้องมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวเ,เมื่อตนพลั้งเผลอไปแสดงความชั่วออกไปแล้วก็รู้ตัวเออนี่เราเผลอแล้วนี่อย่างนี้แล้วถ้าตนไปได้ไปร่วงเกินผู้อื่นเข้าไปโดยไม่รู้ตัวแล้วรู้ตัวภายหลังก็ขอโทษเพื่อนอืม ท่นผู้ที่หวังความบริสุทธิ์แก่ตัวเองเนะี่ยก็เมื่อผู้อื่นเขาไม่ได้ทำอะไรให้ตนแล้วตนไม่ชอบใจกับผู้ใดแล้วก็ยกโทษผ,ผู้นั้นเข้าไปอย่างนี้นะถ้าไม่ขอโทษเพื่อนแล้วก็เป็นบาปแล้วเพราะเพื่อนไม่ได้ทำอะไรให้แก่ตนนี่ ตนเกลียดทังเพื่อนไม่ชอบใจแล้วก็หาเรื่องกระทบกระทั่งเพื่อนเมื่อเพื่อนไม่วันไว้แล้วตัวก็เป็นบาปเพราะฉะนั้นในตำราท่านจึงกล่าวไว้ว่าผูใ้ใดไปยกโทษติเตียนพระอระหันเนี่ยจึงเป็นบาปหนักนันเนี่ยเพราะว่าท่านไม่มีกิเลสอันใด ที่จะให้ยกโทษตีเตียนแล้วนะแต่คนก็ยังไปยกโทษตีเตียนท่านอยู่เงี้ยมันถึงได้เป็นบาปมากนะนะแต่คนที่ยังมีกิเลสอยู่นี่ถ้าผู้นั้นประพฤติไม่ถูกต้องไม่ดีอย่างนี้ไปตีเตียนนี่มันก็ไม่เป็นโทษเท่าไหร่นักอย่างนี้แหละเพราะว่ามันเป็นความจริง ผู้นั้นได้ทำชั่วพูดชั่วอย่างนั้นจริงเช่นนี้ไปตำหนิตีเตียนนั้นก็ไม่ไม่บาปเพราะมันเป็นความจริงแต่ถ้าเพื่อนไม่ได้ทำชั่วพูดชั่วอย่างว่านั่นแล้วเนี่ยไปยกโทษตีเตียนอย่างนี้มันก็เป็นบาปแล้วดังนั้นผู้ใดได้พลาดพังไปร่วงเกินเพื่อน เข้าไปอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วขอโทษเพื่อนเพื่อนอาโหสิกรรมให้แล้วบาปนั้นถึงค่อยหมดไปมันต้องเข้าใจอย่างนี้คนเรานะก็เมื่อตนไปเที่ยวยกโทษตีเตียนแบบผู้อื่นให้เจ็บใจให้เป็นทุกข์ใจอย่างนั้นแล้วกรรมนั้นมันก็ตามสนอง เมื่อตนเกิดไปชาติใดพบใดก็จะไปเจอแต่เรื่องนินทาว่าร้ายไปที่ไหนก็ไม่มีใครชื่นชมยินดีด้วยตนก็ทุกข์ใจอย่างนี้หนักใจเพราะว่าตนก็อยู่คนเดียวไม่ได้ต้องอยู่กับคนหมู่มากอาศัยคนหมู่มากเป็นอยู่แต่นั้นถ้าคนหมู่มากไม่ยินดีพอใจ แล้วอย่างนี้ตนก็อยู่ลำบากนั่นแหละกรรมมันสนองเอาเหมือนอย่างพระเทวทัตน่นะประพฤติเป็นคนดุร้ายแม้แต่พระศาสดาผู้มีพระคุณต่อตนอย่างประเสริฐแท้ก็ยังไปคิดทำร้าย ดังนั้นทางคะสง์จึงไม่ชื่นชมยินดีกับความเป็นอยู่ของพระเทวทัตเลยเรียกว่าไม่อนุโมทนากันแล้วกันเนี่ยพระเทวทัตก็เดือดร้อนเอาไปเอามาก็มันใจมันร้อนหลายมันก็ไปคิดทำบาปใหญ่โตขึ้นไปคิดฆ่าพระศาสดา เอาคิดทำลายสงให้แตกจากกันต,ต่างๆนานาเข้าไปมันก็เรียกว่าทำคารุกรรมทำกรรมมันหนักกรรมนั้นมันหนักมากแผ่นดินก็ทรงไว้ไม่ได้ก็จึงแยกออกจากกันแล้วก็สูบเอาพระเทวทัตไปไหมยอยู่ในอเวจีมหานรก แต่ว่าก็ยังดีอยู่หน่อยหนึ่งเมื่อแผ่นดินสูบลงไปอยู่ทั้งแค่คอก็ไปนึกถึงคุณของพระศาสดา,าได้แล้วก็ได้กล่าวคำถวายกระดูกคางอันนั้นบูชาพระศาสดา,ศา,ศานั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยเมื่อพ้นจากอาเวจีมหานรก มาแล้วก็จะได้มาตัดสรู้เป็นพระพเจกับะพุทธเจ้าแล้วก็ดับขันเข้าสู่พระนิพพานไปกลัวพระเทวทัตจะดับขันเข้าสู่พระนิพพานไปก็ได้สเสวยทุกทนทรมานอยู่ในโลกสันนิวตัตอันนี้ขนานานับชาติไม่ทวนเลยเกิดมาชาติใดก็ มาพบผู่เวรคือภาษาตดาแล้วอนนี้ก็เอาละไปสร้างเวรกับพระองค์พระองค์ไม่วันไว้พระเทวทัตก็เป็นผู้พ่ายแพ้ฝ่ายเดียวเมื่อพระเทวทัตทำร้ายพระองค์พระองค์ไม่ตอบบาปกรรมนั้นก็ตกแก่พระเทวทัตฝ่ายเดียวดังนั้นพระเทวทัตจริง พอตายลงไปแล้วก็ไปสู่นรกนั่นนี่พระเทวทัตเนี่ยเอานรกนั่นแหละเป็นเรือนนอนก็พ้นจากนรกมาเอ้ามาเกิดเป็นคนเข้าไปก็ไปทําบาปหนักเข้าไปอีกตายแล้วผันลงนรกอีกอยู่อย่างนั้นเนี่ยชีวิตของพระเทวทัตน,นี่นะบางชาติก็คงได้ทําบุญกุศลมา เหตุดังนั้นบุญกุศลก็จึงได้แก่กล้าเนี่ยจึงได้ดับขันเข้าสู่ระนิพพานไปแต่ว่าก็อย่างว่านั้นเนี่ยคนสร้างบุญกุศลแบบนี้มันเจืออยู่ด้วยบาปม,มันก็ได้สวยทุกนันแหละมากมายกายกองมันเป็นยางั้นเพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาเพื่อนจะ ไม่สร้างบุญบารมีแบบนั้นสร้างบุญบารมีแบบที่เจริญเมตตากรุณาแพ่ความคิดความรู้สึกนึกคิดของตนในทางที่ต้องการให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากันอยู่เรื่อยไปเราทำคุณงามความดีอะไร ไม่ใช่จะเพื่อเฉพาะตัวผู้เดียวทำเพื่อแผ่แก่คนอื่นด้วยผู้ใดตั้งอกตั้งใจลงไปอย่างนั้นนะผู้นั้นการท่องเที่ยวไปในสงสารมันก็ไม่เป็นทุกข์มากบางทีก็เลยไม่ต้องได้ไปสู่นรกเลยตายจากมนุษย์ก็ขึ้นสู่สวรรค์ พราะเป็นผู้ที่ไม่มีกรรมมีเวรติดตัวเรื่องมันนะหมดอายุบนสวรรค์ก็กลับมาเกิดในโลกนี้แล้วก็มาสร้างบุญบาร,รมีไปคนไม่มีกรรมไม่มีเวรติดตัวมันก็มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลมากาคนมีเวรเนะี่ยเอา้าเกิดมาพอได้ มาสร้างบุญสร้างกุศลไปกรรเวรหนหลังนนตามมาสนองเอาก็ทำให้ชีวิตนี่มีอันเป็นไปไม่มีโอกาสจะได้สร้างบุญบาร,รมีต่อไปเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันถึงนานพ้นทุกข์ได้บุคคลผู้ที่รู้อำนาจแก่ความโลภความโกรธความหลงอ่ะพูดสั้นๆว่า ดีก็ทำชั่วก็ทำนั่นแหละมันถึงนานพ้นทุกพ้นภัยในสงสารอันนี้ไปผู้ใดรู้อย่างนี้แล้วควรจะเบื่อหน่ายในความชั่วต่างๆหมู่นั้นแล้วคิดสร้างเอาแต่บุญกุศลคุณความดีเฟิใจของตนให้น้อมไปในทางดีเสมอ น้อมใจไปในทางที่ไม่โลภอยากได้สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนน้อมใจไปในทางเมตตากรุณาไม่โกรธไม่อาฆาตไม่จองเวรคนอื่นน้อมใจไปปรารถนาให้ตนและผู้อื่นและสัตว์อื่นให้เป็นสุขทั่วหน้ากัน น้อมใจไปในความรู้ความฉลาดความรู้ยิ่งความเห็นจริงน้อมใจไปในความรู้เท่าทุกตามเป็นจริงอย่างไรน้อมใจไปเพื่อละเหตุแห่งทุกข์คือตัณหาให้มันหมดไปสิ้นไปจากกิจใจนี้น้อมใจลงสู่ความไม่มีทุกข์ น้อมใจไปในข้อวัดปฏิบัติคือศินสมาธิปัญญาหรือว่าทานสินภาวนาของผู้คลองเลือนเมื่อน้อมใจไปในข้อวัดปฏิบัติน้อมใจไปเพื่อรู้ธรรมของจริงเหล่านี้อยู่เสมอแล้วผู้นั้นมันก็จิตใจก็ไม่ได้หันเหไปทางชั่ว ทางบาปเพราะว่าความดีกับความชั่วเนี่ยเหมือนกับมืดกับแจ้งนี่เองเนี่ยถ้าหากว่าเรามีแสงสว่างอยู่ในใจใจก็ไม่มืดเหมือนอย่างภายนอก,กนั่นี่ะถ้ามันมืดมาเอาก็เปิดไฟฟ้าขึ้น แสงสว่างไฟฟ้าก็ขจัดความมืดออกไปอันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละเมื่อใจมันหลงมันเมาแล้วก็มันสะดับตรับฟังคำสองพุทธเจ้าเข้าไปมันก็รู้ขึ้นมาแล้วก็มันพยายามภาวนา ทำใจให้สงบลงอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น,นเช่นนี้แล้วความหลงต่างๆมันก็หายไปมันก็เบาบางไปถ้าไม่หมดไปจริงๆก็ดีมันก็รู้ตัวได้แบะนี้นะรู้ว่าความโลภโกรธหลงอันนี้มันควรละเอาแท้ๆไม่ควรสร้างมันให้เกิดให้มีขึ้นในใจ ทำใจของทนให้เป็นคนไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่มัวเมาไปตามอำนาจแห่งกิเลสตัณหาต่างๆอย่างนี้เป็นหน้าที่ของเราจะต้องภาคเพียรพยายามทำถ้าไม่ภาคเพียรอย่างนี้ก็พ้นทุกไปไม่ได้ดังแสดงมา